เหรียญครุฑตรงค่ะครุฑตรงพศสองห้าสองห้านะคะ เหรียญครุฑตรงพศสองห้าสองห้า ที่เหรียญเขาจะมีระบุพศเดียวเลยค่ะสองห้าสองห้าไปรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะครุฑตรงนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ที่หน้าเหรียญนะคะที่เหรียญที่บนบนเหรียญเนี่ยเขาเขาจะ เนี่ยค่ะเขาจะพิมพ์จะ ปีพศที่ผลิตไว้นะคะสองห้าสองห้าแต่ ปีที่ผลิตจริง จะมีทั้งสิ้นนะคะห้าพศด้วยกันจะดูกันตรงนี้ค่ะตรงนกวายุภักษ์เห็นไหมคะรูปนกรูปตาสัญลักษณ์ของ กระทรวงการคลัง ตรงรูปนก จะเป็นตัวหนังสือภาษาไทยนะคะเขาปั๊มอยู่ ปั๊มทับซ้อนไปกับ ปีกนกนะคะปีกแรกจะเป็นเลขสองปีกหลังจะเป็นเลขห้าหกเจ็ดแปดเก้าค่ะตามปีผลิตค่ะจำนวนผลิตแต่ละพศนะคะต้องดูดูจากตรงปีกนกนะคะพศที่ผลิตน้อยก็จะมีราคาปกติเลยค่ะอะไรที่ผลิตน้อยหายากก็จะเป็นราคานะคะตามปกติเลยไม่มีอะไรพิเศษนะคะ จะมีอยู่สองกรณีที่หายากที่มีราคานะคะคือผลิตน้อยและก็กระแส อะไรก็อะไรก็ตามนะคะถ้ามีกระแสมา ถ้ามีกระแสมาปุ๊บนะคะมีราคาทันทีค่ะ อันนี้อ่ะป้านาบอกจำนวนผลิตก่อนเนาะ จำนวนผลิตนะคะพศนะคะดูที่ปีกนกนะคะปีกละปีกหน้าจะเป็นเลขสองและปีกหลังเนี่ยจะเป็นเลขห้าหกเจ็ดแปดเก้าค่ะ จำนวนผลิตพศสอง ห้าสองห้านะคะ ห้าแสนเหรียญห้าแสนเหรียญไม่เยอะนะเพราะเป็นเหรียญหมุนเวียนเนาะ ปีสองห้าสองห้าจำนวนผลิตนะคะห้าแสนเหรียญนะคะปีสองห้าสองหก สองห้าสองหกจำนวนผลิตหนึ่งแสนเหรียญเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นสองหกจะต้องเป็นเหรียญที่หายากสุดมีน้อยสุดเนาะ หนึ่งแสนเหรียญนี่ถือว่าน้อยมากนะ แต่ราคาเขาเล่นกันไม่ไม่สูงค่ะ ก็มีคนเล่นหาแต่ป้านาถไม่ดูเพราะป้านาถดูแล้วดูไม่เห็นลองแล้วค่ะดูไม่เห็น ส่วนมากก็จะเจอแค่แปดกับเก้าแหละ นะคะพศต่อมาค่ะสองห้าสองเจ็ด สองห้าสองเจ็ดจำนวนผลิตเจ็ดแสนเหรียญ ปีสองห้าสองเจ็ดจำนวนผลิตนะคะเจ็ดแสนเหรียญส่วนปีสองห้าสองแปด สิบเจ็ดล้านเก้าแสนเหรียญค่ะสองห้าสองเก้า เจ็ดล้าน สองแสนเหรียญ ค่ะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะพศที่ผลิตน้อยสุดก็คือ สองห้าสองหกค่ะหนึ่งแสนเหรียญเท่านั้นนะคะผลิตเยอะสุดก็เป็นสองห้าสองแปดค่ะสิบเจ็ดล้านเหรียญนะคะ ก็ลองส่องดูนะคะเผื่อเจอ ก็จะมีกลุ่มเล่นค่ะเขาจะมีคนเล่นกันอยู่แล้วเล่นหากันในราคาที่อย่างที่ป้านาบอกอะราคาราคาไม่แน่นอนนะคะราคาไม่ตายตัวแล้วแต่ความนิยมของแต่ละคนเนาะเนี่ยค่ะนะคะสองห้าสองหก ผลิตเพียงหนึ่งแสนเหรียญเท่านั้นค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ